สวัสดีค่ะหยงจะมาแนะนำวิธีเติมเงินเข้ากับ เข้าแอปกระเป๋าตังค์นะคะ ว่าจะทำยังไงบ้าง ทีนี้เราอยากใช้แอปกระเป๋าตังค์คืออยากจะใช้ เอาไปใช้จับจ่ายใช้สอยอะไรประมาณนี้นะคะ เรามีวิธีเติมเงินก็คือเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เติมเงินเข้ากับเข้าในแอปกระเป๋าตังค์เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้กดเข้าไปที่คำว่า G-Wallet นะคะ อยู่ตรงมุมทางซ้ายมือด้านบนนะคะ ตัวนี้กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเข้ามาที่หน้า G-Wallet หรือว่า หน้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วย ปุ่มเขียวๆด้านบนก็คือเติมเงินเข้า G-Wallet คือตัวเนี้ยที่เราจะต้องกดเข้าไปนะคะ ทีนี้หลังด้านล่างถัดมาก็จะเป็นสิทธิ์คนละครึ่งที่ว่ารัฐบาลช่วยเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สิทธิ์การท่องเที่ยวนะคะ ตรงส่วนข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวหยงจะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้หยงจะแนะนำวิธีเติมเงินเข้า Wallet ก่อนนะคะ ว่าเราจะเติมเงินเข้ายังไงนะคะ กดไปที่ปุ่มเขียวๆที่หยงพูดนะคะ ก็คือเติมเงินเข้า G-Wallet ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะเด้งมาที่หน้าที่เป็นรูปธนาคารต่างๆ ไม่ว่าคุณ ใช้ธนาคารอะไรนะคะ ให้กดเลือกธนาคารนั้นเข้าไปนะคะ อย่างของหยงเนี่ย ใช้ธนาคารของกสิกร หยงก็จะกดเลือกของธนาคารกสิกร กดเข้าไปเลยนะคะ ที่ธนาคารกสิกรปุ๊บ พอกดปุ๊บ เขาก็จะเด้งเมนูขึ้นมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆสีขาวๆนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะมีคำว่าแอปพลิเคชัน แอป ไม่ใช่แอปพลิเคชัน โทษทีนะคะ เป็นแอป K-Plus แล้วก็ถัดมาจะเป็น คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะคะ แล้วถัดมาข้างล่างก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ทีนี้หยงจะมาสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันของแอป K-Plus นะคะ เรากดเข้าไปที่แอป K-Plus ได้เลยนะคะ กดเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะเด้งมาที่หน้าเติมเงินผ่านแอปธนาคาร ทีนี้มันก็จะขึ้นเป็น ไอ ดี ของ G-Wallet ให้กดเลือกตรงคัดลอก คำว่าคัดลอกนะคะ กดเข้าไปเลย กดคัดลอก เสร็จแล้วมองมาที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปธนา เป็นรูป สีเขียวๆ เป็นรูปโลโก้ของธนาคารนะคะ เปิดแอป เพิ่มเติมเพื่อเติมเงินนะคะ ข้างล่าง ตรงนี้กดเข้าไปเลย เขาก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าของธนาคารกสิกรนะคะ อันนี้คือยงเปิดค้างไว้ มันก็เลยขึ้นเป็นแบบเมื่อกี้นะคะ พอเข้ามาที่หน้าธนาคารปุ๊บ ให้กดคำว่า ธุรกรรมนะคะ ธุรกรรมก็คือ ในหน้านี้นะ ด้านล่างนะคะ มีรูปตัวเงินอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นคำว่าธุรกรรม ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไป เพราะว่าเหมือนเราใช้งานแอป เค แอป เค พัท ปกติเลย กดเข้าไปใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสเสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะเด้งมาที่หน้าของ อ่า หน้าบัญชีของเรานะคะ จริงอันนี้มันมีเลขบัญชีด้วย ใครอยากจะ โอนเงินเข้ามาก็ได้นะ ไม่ว่ากันเนาะ ทีนี้ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้ปุ๊บ ให้กดมาคำว่าเติมเงิน เรามองอ่าข้างล่างนะคะ จะมีปุ่มมากมายเลยนะคะ ไอ้ปุ่มเนี้ยมันจะมีคำว่าโอนเงิน เติมเงิน จ่ายบิล ถอนเงิน statement สินเชื่อลงทุนบริการ นะคะ ให้กดคำไปเข้าไปคำว่าเติมเงินนะคะ เติมเงินเฉยๆนะ กดเข้ามาเสร็จแล้วคำว่าเติมเงิน กดเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเด้งมาที่หน้าเติมเงินนะคะ ก็จะมีการ ถ้าโดยปกติเราก็จะเติมเงินเข้าพวก บัตรเติมเงินมือถืออะไรพวกนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะคะ ให้มาตรงคำว่าบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่เมนู สี่เมนูก็คือเบอร์มือถือ e-wallet แพ็กเกจเสริมมือถืออื่นๆ ทีนี้ตรงเนี้ยเราสนใจแค่คำเดียวก็คือคำว่า e-wallet นะคะ ตรงมุมขวา ด้านล่างนะคะ มุมขวาด้านล่าง ถัดจากคำว่าเบอร์มือถือนะคะ ก็คือคำว่า e-wallet กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปคำว่า e-wallet เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่ เลือกผู้ใช้บริการ เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่เราจะเติมเข้าไป ก็คือ แอปกระเป๋าตังค์เมื่อกี้เนาะคะ แอปกระเป๋าตังค์เมื่อกี้เขาก็ได้บอกมาแล้วว่าเราควรจะเข้าไปที่ไหนนะคะ เข้าไปคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet G-wallet ก็คือตัวแรกเลยนะคะ เป็นคำว่าพร้อมเพย์ e-wallet G-wallet กดเข้าไปนะคะ อันแรกเลย กดเข้ามาเสร็จแล้ว เมื่อกี้จำได้ไหมที่หยงบอกว่าให้เรากดคำว่าคัดลอกที่หน้ากระเป๋าตังค์เมื่อกี้ ให้เรามากด ตรงช่องหมายเลข e-wallet นะคะ กดค้างไว้ กดค้างไว้นะคะ อ่ากดค้างไว้เขาจะขึ้นเมนูว่าวางกับคลิปบอร์ด ให้กดคำว่าวางนะคะ พอกดคำว่าวางปุ๊บ เลขที่เราคัดลอกเมื่อกี้จะมาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราอยากจะเติมเงินเข้ากับแอปกระเป๋าตังค์เท่าไหร่ ก็ให้เราใส่เลขเข้าไปนะคะ ตรงคำว่าจำนวนเงิน อ่า อยากจะใส่เลขสัก อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยนะคะ พอเรากดใส่เลขปุ๊บเรากดตกลงเสร็จแล้วเราก็มาที่ต่อไป ก็คือเติมเงินปกติ ตรงนี้หยงไม่ได้เติมเนาะ หยงจะไม่ได้กดเข้าไปให้ดู ก็คือเติมเงินโดยทั่วไปปกติเลย พอเราเติมเสร็จปุ๊บเขาก็จะเงินเนี่ยก็จะเด้งเข้ากลับไปที่ แอปพลิเคชันแอปกระเป๋าตังค์นะคะเราเข้าไปเช็คดูได้เลยเงินจะเด้งไปทันทีเลยนะคะพอเงินเด้งปุ๊บเราก็กดใช้งานได้ตามปกติส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวยงจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งอันนี้เราแนะนำวิธีการเติมเงินนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวยงจะมาแนะนำนะคะว่า เมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ไหนเพื่อที่จะไปจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เขาร่วมรายการ คนละครึ่งนะคะ โอเคลองไปทำดูนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ